สวัสดีครับ วันนี้ GraphTechnic.com ครับหรือว่า GTA Academy จะมา สอนคุณเกี่ยวกับ เรื่อง trend line นะครับหรือว่าเส้นแนวโน้ม มาดูซิว่ามันมีประโยชน์ยังไง แล้วเรา จะตีเส้นแนวโน้มนี้ยังไงนะครับ เราได้สอนเรื่องของ support and resistance line ไปแล้ว นะครับ ซึ่งก็มีประโยชน์มาก คราวนี้ trend line เนี่ยเป็นอีก สิ่งที่สำคัญเลยอะในการ เป็นเครื่องมือช่วยนะฮะในการเทรดนะครับ 1ประโยชน์ของมันก็คือการดูแนวโน้ม 2นะครับดูการเปลี่ยนแนวโน้มนะครับ potential ที่แนวโน้มมันจะเปลี่ยนแล้ว 3 อาจจะใช้เป็น สัญญาณซื้อสัญญาณขายได้นะครับ เรามาดูกันนะครับ แนวโน้มนะครับอย่างที่เคยกล่าวไว้ก็คือ สมมติอันนี้เป็นแนวโน้มขาขึ้นหรือว่า up trend เนี่ย ลักษณะมันจะเป็นคลื่น นะครับมันจะทำ จุดสูงสุดใหม่ นะครับจุดต่ำสุดใหม่ที่สูงขึ้นนะครับ อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี้เส้นแนวโน้มเนี่ยตียังไงนะครับถ้าเป็นแนวโน้มขาขึ้น ให้เรา วางเส้นแนวโน้มเนี่ยที่จุดต่ำสุด นะครับจุดต่ำสุดใหม่นะครับแล้วเราก็ลากเส้นแนวโน้มขึ้นไป นะครับอันนี้คือเส้นแนวโน้มนะครับหรือว่า trend line นี่เป็นแนวโน้มขาขึ้น ในขณะที่ downtrend ก็เช่นกัน เราจะลากเส้นแนวโน้มเนี่ย ที่จุดสูงสุด ที่ยอด ครับเชื่อมต่อกันมานะครับอันนี้ก็จะเป็น downtrend เส้นแนวโน้มมันก็จะเฉียงๆอย่างเงี้ย up trend เชื่อมต่อจุดต่างๆนะครับที่ฐาน downtrend เชื่อมต่อจุดต่างๆที่ยอด อันนี้เราก็ได้ละหลักการง่ายๆ คราวนี้ การที่ หุ้นมันขึ้นไปเนี่ยหรือว่า forex คู่ต่างๆเนี่ยมันขึ้นไป มันก็จะเคารพเส้นแนวโน้มนี้นะ แต่ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่ง ที่มันเริ่มตกเส้นแนวโน้มนี้ เราก็ถ้าเกิดเราอยู่ใน position ที่ long หรือว่าเราซื้ออยู่เนี่ย เราก็อาจจะ ออกจาก position นั้น บางส่วน นะครับเพื่อ lock in profit ทำกำไรไปก่อนบางส่วน แล้วก็เฝ้าระวังว่า มันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแนวโน้มแล้ว แต่ ก็ยังไม่แน่ 100% ว่ามันจะเปลี่ยนเลยนะครับมันไม่มีหรอกครับที่มันจะลงมาไปอย่างนี้ นะครับมันก็อาจจะต้องทำ form sideway อะไรก่อนนะครับมันจะไปต่อก็ได้ อันนี้ก็ไม่แน่ เช่นเดียวกันในขาลง วันเบรกแนวโน้มแล้วใช่ว่ามันจะขึ้นไปปึ๊ดเลยไม่ใช่ มัน อาจจะทำ sideway แล้วก็ลงต่อหรือว่าขึ้น เปลี่ยนแนวโน้มก็ได้ นะฮะ โอเคเรามาดูในกราฟจริงๆเนี่ยว่าเราจะตีเส้นแนวโน้มยังไง นี่ผมเปิดคู่ pair forex Euro USD เรามาดูแนวโน้มขาขึ้นก่อนสมมุติเราอยู่ที่วันนี้ แถวๆวันที่10กว่าเดือน4ปี2014นะครับ ให้เราลากเส้นแนวโน้มเนี่ยเราก็ลากจาก จุดต่ำสุดนะครับ ลากขึ้นไป นะฮะ ความแม่นยำ ถามว่าจะ ลากเอาหางด้วยหรือเปล่า มันก็ไม่ถึงกับ ที่จะต้อง ฟิกมากขนาดนั้นนะฮะก็ดู กลุ่มของราคานะฮะที่มัน ซ้ำกันบ่อยๆนะครับ อย่างเงี้ยจะเป็นเส้นแนวโน้มละ เราลากไปก่อน สมมุตินะวันนี้ เราอยู่แถวนี้นะ เราลากเส้นแนวโน้ม ยาวขึ้นไปเนี่ยเรายังไม่เห็น เราก็จะได้ อย่างน้อยเนี่ย จุดที่มันเชื่อมต่อกันเนี่ยอย่างน้อยควรจะมี2ต้องมีตั้งแต่2จุดขึ้นไปนะ อันนี้จุดแรกอันนี้จุดที่2นะฮะ ยิ่ง ราคาเนี่ยกลับมาสัมผัสเส้นแนวโน้มแล้วเด้งกลับขึ้นไป บ่อยครั้งเท่าไหร่จำนวนครั้งมากเท่าไหร่ก็จะเป็นเส้นแนวโน้มที่ มีความแข็งแกร่งนะฮะ โอเค เมื่อราคาผ่านมาเรื่อยเนี่ยปรากฏว่า มันตกเส้นแนวโน้มละแถวนี้ ถูกไหมฮะ ถ้าใคร ซื้อตั้งแต่แถวนี้นะฮะ ก็พิจารณาที่จะออกได้แล้วนะครับ บางส่วนนะฮะในการออกครั้งแรก เห็นไหมครับ พอมันหลุดเส้นแนวโน้มปุ๊บมันก็จะทำ pattern นะฮะ chart pattern หมายความว่ามันจะ sideway มันไม่ได้ลงไปเลยนะฮะ อย่างเงี้ยมันทำ pattern เป็นรูปธง เนี่ย แล้วมันเบรกอีกทีแล้วมันถึงจะไปต่อแต่มันก็ไปต่ออีกนิดเดียวนะ ในที่สุดแล้วเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนเทรนได้เปลี่ยนแนวโน้มเลย หลังจากนั้นอีกสัก 3-4 เดือน นะฮะ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรา ขายตั้งแต่ตรงนี้เนี่ยเราก็ได้กำไร จนใกล้สุดจุดสูงสุดอยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปเสียเวลารอจนถึงตรงนี้ ก็ได้กำไรละ คราวนี้มาดูแนวโน้มขาลงบ้างอันนี้ชัดๆนะครับ โอเค อ่ะ สมมติขาลงเนี่ยเราเห็นละ สมมติเราอยู่แถวๆเนี้ยเราเห็นแล้ว3จุดใช่ไหม จุดที่1จุดที่2จุดที่3นะ ตอนฝั่งขวามือนี่ยังไม่เห็นนะเราลากไปเรื่อยๆ ฝึก เนี่ย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อันนี้ เราเห็นแล้วนะครับ การจะ บอกอย่างที่บอกก็คือมันไม่ ต้องแบบ 100% นะมันแบบใกล้ๆก็ได้จะเกินไปนิดนึงก็ได้อย่าซีเรียสมาก นะครับเพราะ ราคานี่มันไม่ได้แบบว่าต้อง เป๊ะๆนะ อ่ะ1ครั้ง2ครั้งนะ ครั้งที่3มันเหมือนจะเบรก แต่ว่ามันเป็น false break ก็คือมันหลอก มันก็กลับมาอีกที คราวนี้ดูครั้งสุดท้ายเนี่ย มันเป็นแท่งยาวใหญ่เลย แท่งตันเลย นะฮะ ค่อนข้างชัดเจนเลยว่ามันเบรก แนวโน้ม เบรกเส้นแนวโน้มนี้นะ สักพักมันก็ กลับตัวจริงๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เช่นเดียวกันสมมุติถ้าเรา short แถวๆนี้นะฮะ บางคนก็ออกตรงนี้ละ นะ แต่สุดท้ายแล้วถึงตรงนี้ก็ต้องออกนะเพราะสุดท้ายแนวโน้มก็เปลี่ยนจริงๆถ้าเราตีแนวโน้มไปแล้วเนี่ยแล้วเราดูว่าเส้นแนวโน้มเนี่ย มัน โดนเบรกนะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า violated นะ ถ้าเส้นแนวโน้มเนี่ย มันโดนเบรกแล้วเนี่ย เราสามารถ คาด ตั้งเป้าหมายราคาได้นะครับคร่าวๆว่าราคาอย่างน้อยมันจะไปถึงไหนนะครับ ให้ดูยอดที่สูงสุดนะฮะสมมุติเป็นยอดนี้ นะครับ ให้เอา ช่วงราคาจาก ยอดนะครับถึงฐานเนี่ยมาบวก อันนี้เป็นมินิมัมก็คือ อย่างน้อยราคามันจะขึ้นไปแตะจุดนี้ มินิมัมมันจะไปไหนต่อก็แล้วแต่แต่ว่าสุดท้าย ในเบื้องต้นเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงนี้นะเราไปดูตัวอย่างกัน เราเห็นแล้วใช่ไหมว่า ตรงนี้เป็น trend line เรา ปรากฏว่า trend line มันเบรกไป ผมจะวัดระยะ ที่คิดว่าสูงสุด ของ trend line แถวนี้ นะ แล้วก็ ทำการย้ายไป นี่ อย่างน้อยราคาต้องมาถึงจุดนี้ มันก็มาถึงจริงๆนะ เราสามารถคาดหวังได้ให้ราคาถึงจุดนี้แต่ว่าในการเทรดจริงเนี่ยสมมุติถ้าเราเจอแท่งนี้ยาวใหญ่เข้าไปแล้วเนี่ย ในการเทรดจริงเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มเพราะว่าเราจะต้องตั้ง stop loss นี่ลึกแล้วก็ target profit เนี่ยมีแค่นี้เอง นะฮะ ซึ่งก็ไม่คุ้มในการเทรด แต่สุดท้ายแล้วนี่มันไปยาวเลย นะ แต่อย่างที่บอกมันเป็นมินิมัม เช่นเดียวกันอย่างยอดนี้ เราดู ราคานี้มาที่นี่ เมื่อมันเบรกแล้ว มันเป็นไปได้ที่มันจะไม่โดนไม่ ราคาจะไม่กลับมา แต่สุดท้ายมันก็กลับมาในระยะยาวนะฮะลองไปดูตัวอย่างอื่นในขาขึ้นว่ามันได้ไหมมันได้อยู่แล้ว นะ นี่เราลาก trend line เนี่ยถ้ามันชันมากเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีนะมัน เหมือนเป็น เขาเรียกว่า speed line มากกว่า คือมันอาจจะเป็น เขาเรียก secondary trend line คือถ้าเราไปรีบตี เราไปรีบตีเส้นเนี่ย สมมติเราไปรีบตีตรงเนี้ย แบบชันๆ จะเห็นว่ามัน ทะลุ trend line ได้ง่ายมากมันทะลุมาละ ตรงนี้เขาเรียก speed line นะ ซึ่งจริงๆแล้วเทรนหลัก ของมันเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ เป็น trend line ที่แท้จริง ดูตัวอย่างนี้จะเห็นว่า ราคามันหลุด trend line ละ ในขาขึ้น เราจะวัด ระยะ ที่มัน เป็นไปได้นะสำหรับราคาที่มันจะหลุดลงไป ครับแล้วก็วัดยอดนี้นะฮะ แล้วก็เอามาต่อที่ตรงนี้ เราจะเห็นได้ว่า ราคา เมื่อหลุด trend line แล้วก็มาถึงตรงนี้จริงๆถ้าเราเทรดก็ พอได้กำไรพอสมควร แต่จะเห็นว่ามันก็ไปต่อ ตรงนี้เป็น minimum น้อยที่สุดนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีเทรดอีกอย่างหนึ่ง แต่ต้องระวังในเรื่องของการประเมินความเสี่ยง นะครับถ้ามันหลุดมา เยอะแล้วอะไรเงี้ยเราก็ไม่ควรเทรดเพราะเราจะเสี่ยงเยอะนะครับ